ชรามรณะ มีจิตมีชีวิตมีวิญญาณมีขันธ์ พระสันทาน มีวิบากแห่งกรรมมีการกระทำ เจ้า กรรมนายเวรเจ้ากรรมนายเวร ทั้งสี่โรงพยาบาลทั้ง สวรรค์ หกพรหมทั้ง10แบบนี้ของ
ทำไมอ่ะ
อ่านนี้ จบเลยนะ
เอาให้จบเลย
อบายภูมิทั้งสี่บัดนี้ข้าพเจ้าได้สร้างกองการกุศลมีผลทานผลศีลผลภาวนาผล แผ่เมตตาขอให้ แก่ท่านทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินทำกรรมไว้ด้วยกายก็ดีด้วยกายวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีเจตนาก็ดีไม่เจตนาก็ดี รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดีต่อหน้ากันก็ดีลับหลัง กันก็ดีขอให้ท่านทั้งหลายจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อย่าได้มีเวรภัยเกิดชาติหนึ่งภพใดขอให้ได้ ตั้งแต่กรรมดีชาติบารมีของตนให้ ผลไพศาล ลุล่วงส่งมาถึง อนาคตกาลอันใกล้นี้ด้วยเทอญ ข้าพเจ้าคิดจะประกอบกิจการใดที่ไม่ผิด ทำนองคองธรรมขอให้สำเร็จปรารถนาเป็นอัศจรรย์เหนือมนุษย์ทั้งปวง เทอญ หมดแล้ว ตัวไง
อะไรใครก่อน
จ๋าเนี่ย
โส
อ๋อเหรอไม่ใช่จ๋าเหรอ
ไม่ใช่
<laughs> อาวุโสสิอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
เฮ้ยเปียกไม่ขึ้นรถเว้ย
ขับรถมอเตอร์ไซค์ ไม่รู้ถึงต่อ จิ้มเรามาเราก็ว่า ใส่เสื้อแขนยาวมันโดนคอเสื้อแขนยาวมาเลย ก็จิ้ม
อ้าว เฮ้ยหัวมันอยู่ไหนวะ ไอ้นั่นยัดไปไม่ได้เหรอไอ้ หัว ที่มี เรียกไปเอามาดิกูไปเอาน้ำชั่ว
ไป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 หลานรักลูกรักเข้าไปเชียว จะน้อง
โอ้ย
ไม่บอกกันนะ
โดนสอง
ก็ไม่บอกกันว่าตั้งกล้องเราก็ชันเอา
โอ้ยไข่ไม่รอดหรอกค่ะ
ตาม
เอาอ่ะเนาะมาเอายายแดง
ไป
หนูยังเด็กอยู่ตลอด ไม่ <laughs> หลาคิวก็ได้ไม่ นี่โอ้เรารู้ตั้งนานว่าเราไม่มีที่ตั้งกล้องที่ไหนได้ถังคว่ำก็ตั้งกล้องได้
เอากินก่อนเว้ย เอาไปกินก่อน เอามา
ตัวมันเปียกเลย
มาแล้ว เอาอยู่ไร
ถ้าพายุไรแล้วพวกเองแย่แน่
หนูเอี้ยงทำหลาน เอี้ยง
ช่างเปรียบเราเป็นเท้ายูไลคนเด้อ เนี่ยแหละ
ตั้งกล้องไว้เลย
เนี่ยแหละคนที่จับไอ้นี้อะไรนะ เฮงเจีย น้อยไปทำเผยผมมาใหม่
แก้วมันมีกิน ไม่รู้ก็ตัดไว้
กล้องน้อยแจ่มมากเลยแจ่มแมว
ลอก
110 ปี รอดูไปฟังแต่งงานก่อนนะตา
โอ้ตาย
มีแฟนหรือยัง
อยู่ไหนไว้ฟาง
เที่ยวที่หอถามก็ไม่
6 ปีแล้ว
เอาเบื้องต้นก่อนไหม
ได้มาเที่ยว ไม่ได้ถามมาก็ไม่
ไม่เอาเบื้องหลัง เขามีเมียไงตอนนี้ฟางก็มีเมีย เรามันมีผัว เรามีผัวก่อน
แกงไว้
ตาจะจำได้ป่ะไม่รู้ได้อีแก่เนี่ย ไม่เอากันแล้วใช่ไหม
นี้ตาไม่ให้ไม่ได้บอกหวยนะ ตาบอก
โอ้ไปอาบน้ำตักทวด
ตาเกิดวันที่ 24 เมษายน ปีนี้ตาจะอายุครบ 96 ปีบริบูรณ์ แต่ตาไม่บอกหวยนะ
ได้นะ115
เดี๋ยว
19 ไม่ได้เหรอ
เลยแลกกัน
ได้
ตัวใช่ไหมตา
เห็นบ้านปิดมันต้องเรียก
มา
ขาคุณไม่ดี
นี่
ไอ้ห่านี่ไปซ่อนหลัง
<laughs> อันมาตนะ
มันไปแอบฟังเมื่อกี้
รีบกลับ
ถ้าหนูเป็นยูไลไอต้องเป็นเฮงเจีย ดูแล้วอะ สุด <laughs> ปลายมือคุณนี่แหละ
ขับมอไซค์มันไม่รู้ตูดผึ้งหรือตูดหลอนจิ้ม
อ้าวไม่เข้าเนี่ย
แมงอะไร
ไม่แมงยายมันตอนแรกหนูคิดว่ามันเป็น
เอาเดี๋ยวเข้าต่อปะน้องเนี่ย
อะไรนะหนามหรืออะไรมันแทงใช่ไหมหนู
ถ่ายรูปยัง
ลาย
ปวด
ลาย
พอหนูปวดใช่ไหมหนูก็ดึงออกหนูเห็นมันเป็นเหล็กนั้นแหละ
เอานู่น
เอาไอ้นี่กดหรือเปล่า หนามมันออกเปล่าปากกา
เอาออกแล้วหนูดึงออก
เข้าไป
อันนี้น้ำมันเหลือง
น้ำมันเหลืองก็ได้
น้ำมันไม่ใช่
อายตันดับพิษได้ไหม
ปีหน้าก่อน ว่าปีหน้าจะเก่งเหมือนปีนี้หรือจะเก่งกว่า
โอ้ดีไอพี่น้องไม่รู้ ไอ้ปาให้กูถ่ายให้
กล้องไอโฟนไปไอโฟนเนี่ยไม่ใช่ไอโฟน
เสียงแตกหนุ่มแล้ว
ไม่ต้องไอโฟนหรอกกูสวยกว่าไอโฟนเยอะ
ผิวมันสวยมากเลย
ใครอ่ะ
ไม่เคยเจอแดด
อ๋อยอ่ะ
โน่ทำกระทงยังล่ะเขาลอยกระทงกันนะวันเนี้ย ให้พ่อไปตัดใบตองมาทำกระทงเลย วันสงกรานต์น่ะเขาลอยกระทง
มึงไปอาบน้ำทวด
วันสงกรานต์น่ะเขาลอยกระทงกันมึงมั่วมายิงอะไรเนี่ย เออ ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ไปทำกระทงไงนาวันนี้เดี๋ยวมาลอยด้วย
ไม่เลยใหญ่ ไม่ลอยไม่ลอยตายอ่ะ
เว้ย
เอ้าเอ้ย เห็นนะ
เดี๋ยวยิงเลย ยิงเลย
ยิงได้ไง
นี่
เอาลงมาเลยไม่ต้องกลัว
เอาขวางกล้องติดหรือเปล่าติดสายฟางวะน่ะ
ตายแล้ว
เยี่ยมก่อน เอารองเท้าหาย
ทำกระทงนะอย่าลืมไปทำกระทงนะลูก เดี๋ยวเย็นมาลอยกระทงด้วย ลอยกระทงวันสงกรานต์
โอ้โหพี่ดูจ้า
เดี๋ยวสวดมนต์ให้วันนี้
จ้าจ้า
จ้า
จ้า
บุ๊กอาบยา
แม่เอ้ย
เดี๋ยวรอก่อนลูกรอต่อเยี่ยงกันลูก
จ้าจ้า
คนใหญ่คนโตเข้า
แม่กับแล้ว
ไม่มีเพลงเลยอ่ะประเพณีไทย <laughs> แต่สมัยเก่าก่อน
เร็วๆน้ำตา
ทวดให้พรอีก
ก็รอทวดให้พรแล้วก็เครื่องเสียงแล้วก็โดน
ทำบุญ
แล้วก็โดนตี
ประดิษฐ์
บอกยายอู๊ดโอนเงินมาที่เนี่ยต้องมีค่าอาหาร เทศกาล
ดูคนใหญ่คนโตนี่
โอ้โหสสค่ะสส นี่ท่านสสมาเองเลย ปีหน้าก็จะเป็นนายกก็ดูท่า
มีได้ลงผู้ใหญ่ก่อน
เอานายก นายกเลย
ไม่ใช่เขาบอกหนูเบอร์5เบอร์5ว่ะ
หาเฉียงเหรอ ไม่มันพูดได้มันพูดได้คำนี้มาก่อนมาขอตังค์พี่มาขอแค่5 5 5ยายต้อยจ๋า
เลี้ยงต่อไปนะลูกนะ
ไปแอบขอพรกันอยู่สองคนเดี๋ยวขวดน้ำหวานล้มแตก
ลูกหมูยังอ่ะ
ยายต้อยยายต้อยปิดงานแล้วจะรับพรแล้ว
ไอ้พรอีกแล้วยัง
ยังอย่ารีบพรยาวถ้าไม่ได้พรตอนนี้นะ
ถ่ายรูปก่อน
รอคนใหญ่ก่อน
ถ่ายรูปหมู่เลย ไปแล้ว
รอคนใหญ่มาอาบใช่ไหม
อันนี้
เปียกเลย
ทำไมคนมัดแขนไม่มาเนี่ย
ก็ปู่ก็แจกให้ไปมัดกันเอาเอง
ใครมัดมันเอาเลย
เอาไปคนละเส้นว่างั้นบุฟเฟ่หยิบเอา
ไปไหนอ่ะ
ไม่มีแล้ว
ย่าเนียนไม่อยู่แล้วใช่ไหม
เออเนียนไปไหนอ่ะ
ไปนู่น
อ๋อไปแล้ว
ไป ตะพลอยก็ไปบ้าน
กลับแล้วเหรอ
อ้าวรับพร เลื่อน เอายายแค่เลื่อนไปก่อนก็ได้ เลื่อนมาทางนี้ก็ได้ทางนู้นก็ได้
ตานะไม่ต้องเลื่อนล็อกแต่ เลื่อนแต่ทา
ยายต่อยเลื่อนถาดน้องน้อยยกไป เอา
เดี๋ยวล้มลูก
เอานี่นายกคนใหม่ยังไม่ได้
หาใคร
ใครคะ Happy birthday to you อันนี้ก็วันเกิดกันตลอด ไอเพลงเดียว โฟกัส ห้ามหลุดโฟกัสนะคะหนู My name is Focus แปลว่าตะแต้มไว้เลย
เดี๋ยวน้องสอนภาษาอีสาน
ภาษาอีสาน